มาต่อกันด้วย EP ที่ 2 นะคะ เราจะมีการทำซ้ำข้อมูลนะคะ เราก็กดไปที่ตัวแรกนะคะ กดเข้าไปบันทึกแก้ไข เลือกหมู่ เลือกบ้านให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนตำบลนี้โปรแกรมจะรันให้เลยนะคะ แล้วเราก็มาเลือกปี 2568 นะคะ คลิกให้มันขึ้นกากบาทถูกตรงช่องสีม่วงนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนไปล่างสุดกดคำว่าทำซ้ำแล้วก็กดอัปโหลดข้อมูลทำซ้ำนะคะ กดตกลง เสร็จแล้วมันจะรันขึ้นที่โปรแกรมปี 2569 ให้เรานะคะ เราก็ถ้าเราจะบันทึกครัวเรือนใหม่ เราก็กดบันทึกครัวเรือนใหม่ แต่ครัวเรือนนี้เราทำซ้ำหรือว่าอัปโหลดข้อมูลมาจากปี 2568 เพื่อที่จะแก้ไขปี 2569 นะคะ เราก็เลื่อนไปขวามือสุดนะคะ เห็นไหมคะ สถานะข้อมูลจะขึ้นจุดสีแดงๆ แสดงว่าข้อคำถามนี่เรายังไม่เข้าไปแก้ไขนะคะ เราก็เลื่อนมาขวามือสุด จะเจอคำว่าแก้ไขนะคะ กดเข้าไปคำว่าแก้ไขเลยค่ะ กดรับทราบ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเช็คข้อมูลของครัวเรือนนี้นะคะว่าบ้านเลขที่รหัสประจำบ้าน รหัสประจำพื้นที่นี้ถูกต้องหรือไม่นะคะ ส่วนค่าละติจูดลองติจูดเราก็ไปบันทึกที่ในครัวเรือนหลังนั้นนะคะ แล้วก็กด Location แล้วก็กดตกลงมันก็จะขึ้นค่าละติจูดและลองติจูดให้นะคะสำหรับเขตการปกครององค์กรปกครองส่วนตำบลนี้ โปรแกรมจะรันขึ้นให้โดยอัตโนมัตินะคะ เพราะว่าเราใช้สิทธิ์ของเราเปิดบันทึกข้อมูลแล้วมันก็จะขึ้นให้อัตโนมัตินะคะ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลต่างๆถูกต้องแล้วนะคะ เราก็จะเลื่อนมาดูนะคะ เห็นไหมคะ มันจะเจอคำว่าที่ดินทำกินห้ามเกิน 399 ตารางวา และห้ามเป็น0และ0ตารางวานะคะ ตรงนี้ถ้าขึ้นสีแดงๆเนี่ย ระบบจะไม่ให้ผ่านนะคะ เราเลื่อนลงไปข้างล่างนะคะ ถ้าเราจะกดคำว่าเสร็จสิ้นการบันทึกหน้าปกเนี่ย มันจะขึ้นสีจางๆ โปรแกรมจะไม่ให้เราผ่านนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ให้ทุกคนนะคะเข้ามาคลิกตรงนี้นะคะ เลข0เนี่ยนะคะ มันเป็นเทคนิคนะคะ ที่จะให้เราเลื่อนผ่านไปได้ ให้เราลบคำว่า0ก่อนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่า0ใหม่ แล้วก็กดช่องว่างๆ แล้วก็เลื่อนลงไปใหม่นะคะ แล้วเราก็จะมีข้อมูลเสร็จสิ้นการบันทึกหน้าปกสีเข้มๆขึ้นมานะคะ เราก็สามารถกดเข้าไปบันทึกหน้าปกได้เลยค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะโชว์ระบบ เราก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขครัวเรือนในบ้านหลังนี้ได้เลยนะคะ โดยที่เราจะต้องเลือกเข้าไปแก้ไขทุกคนเลยนะคะ เราก็ดูตรวจสอบก่อนว่าในบ้านหลังนี้มีใครอยู่จริงบ้างนะคะ ซึ่งข้อมูลจปฐ.เราจะจัดเก็บคนที่อยู่จริงเท่านั้นนะคะ ในทะเบียนบ้านถ้าสมมุติว่ามี 5 คนแต่อยู่จริง 4 คน เราก็เลือกลบคนที่ไม่อยู่นะคะ เกิน 6 เดือน เราก็เหลือไว้ 4 คนนะคะ ก็กดเครื่องหมายลบออกนะคะ ดูว่าใครที่ไม่อยู่ แล้วก็เข้ามาแก้ไขนะคะ แก้ไขก็ขอให้แก้ไขเรียงตามลำดับ 1 2 3 4 นะคะ เมื่อแก้ไขครบทุกคนเสร็จแล้วเราก็กดคำว่าบันทึกคำตอบ เราก็จะสามารถเข้าไปบันทึกคำตอบข้อ 1 ถึงข้อ 38 ได้เลยค่ะ